ก็เชิญชวนลูกแม่ลำเพยทุกคนได้กลับบ้านนะ
สวัสดีโรงเรียน เทพศิรินทร์โรงเรียนของผมเองครับณสิยาโลกะวัฒโน ไม่ควรเป็นคนตกโลกแล้วก็ สนามหญ้า งามงดมากๆเลยคิดถึงสมัยอดีตเคยมาเตะบอลตรงนี้ด้วยแหละ โรงเรียนเทพศิรินทร์ไม่ได้เป็นเลิศแต่เพียงการเตะฟุตบอลนะครับนี่ครับ เราเป็นเจ้าเหรียญทองทั้งสามสาระวิชาทั้งคณิตศาสตร์การงานอาชีพ และต่างๆมากมายเดี๋ยวจะพามาเที่ยวโรงเรียนเทพศิรินทร์ ในวันที่เก้ามิถุนายนนี้นะครับวันอานันทมหิดล เรามาพบกันนะครับ
ท่านเป็นรุ่นพี่ของพวกเราท่านเป็น นักเรียนเก่าที่เป็นแบบอย่างที่ดีและที่สำคัญท่านมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพวกเราชาวเทพศิรินทร์อย่างล้นพ้น
และวันที่เก้ามิถุนายนนี้นะครับขอเชิญพี่น้อง ลูกแม่ลำเพยทุกคนมาร่วมกันรำลึก วันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของรุ่นพี่ของเรา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล นี่คือเทพศิรินทร์ครับ
ที่ถือว่าเป็นประโยคทองคำเลยที่ท่านได้พระราชทาน ฉันก็เป็นชาวเทพศิรินทร์คนหนึ่งเหมือนกัน ท่านได้พระราชทานทุนทรัพย์ตั้ง สมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อให้เป็นจุดรวมของนักเรียนเก่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเพื่อสร้างคุณงามความดีแล้วก็สร้างสรรค์สังคมในปัจจุบันนี้นะครับ
และตรงนี้ครับ แม่ลำเพยเราเป็นลูกแม่ลำเพยครับสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีครับ ความเป็นเทพศิรินทร์ วิสัยทัศน์ไกล ใจกว้างร่าง smart มารยาทงามมีศักยภาพเป็นคนโลกครับ
มีทำให้พวกเราต้องตระหนักแล้วก็ ปฏิบัติประพฤติตนให้เป็นคนดีให้เป็นประโยชน์แก่สังคมนะครับ
ผมเตะบอลตรงเนี้ยโกหนูแล้วก็อันนี้เป็นอาคาร โชดึกเลาหะเศรษฐี และอาคารที่สำคัญ ของเหล่าลูกแม่ลำเพย คืออาคารตรงนี้ครับตึกแม่นฤมิตศรีสง่านี่ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในด้วย น่าสวยงามนะครับตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นสถาปัตยกรรมทรงกอธิก จะมีจั่วข้างบนนี้ แล้วก็มีข้างในเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับนี่ครับ ไม่ควรเป็นคนตกโลกแล้วก็ทำเนียบของผู้บริหารโรงเรียนเทพศิรินทร์ พร้อมกับรุ่นพี่ที่รับคะแนนยอดเยี่ยมต่างๆเชิญลูกแม่ลำเพย วันที่เก้ามิถุนายนนี้นะครับ ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ
เก้า มิถุนายนนี้โรงเรียนจัดงาน น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณคล้ายวันสวรรคตของ พระองค์นะครับก็เชิญชวนลูกแม่ลำเพยทุกคนได้กลับบ้านนะครับมา แสดงความจงรักภักดีนะครับ แล้วก็มาพบครูบาอาจารย์มาพบเพื่อนมาพบเพื่อนพี่พบน้องมาบ้านของเราครับ เทพศิรินทร์ครับ